โมจิครีมชีสผลไม้
ลูกค้ายังไม่ทานใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
ยังแยกคอนเฟกไปนะคะ
กลับไปทานที่บ้าน
โกโก้ครึ่งหนึ่ง อ่ะแยกคอนเฟก
ครับ
สี่สิบแปด
ครับโอเค นี่สี่สิบแปดครับ
ขอช้อนสองอันนะคะ
ได้ค่ะคุกกี้สตอ
ครับ สี่สิบเก้าครับ ครับไปครับ
ไม่ยาวครับไม่ยาว
สั่งได้เลยนะคะ
ได้เลยได้เลยไม่ยาว
สตอ
ไม่เยอะครับลูกค้าเรื่อยๆเลยครับขอบคุณครับ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ องุ่นมัสกัตเหรอ องุ่นอะไรเขาเรียก
ใส่มัด
ใส่มัด ไอ้ดำๆเนี่ย
บลูเบอร์รี่
บลูเบอรี่ โอ้ยหุ้มไปหมดแล้ว
คอนเฟกห้าสิบลูกค้าอยู่ไหมคะคลุกหรือแยกจ๊ะคลุกเลยนะ
คอนเฟกคอนเฟก
พาติ๊กไปได้เลย
อ่าร้านนี้ขายดีนะทุกคนอยู่หน้าทะเล อยู่หน้าทะเลประจวบคีรีขันธ์ สะพานสารวิถีติดร้านเจ๊หนึ่งนะทุกคน อ่าใครที่ชอบกิน โมจิผลไม้นะ
หนึ่งคิว
โมจิชีสผลไม้มามาได้เลย
ใช่
ก้อนละเท่าไหร่นะน้องเนี่ย
ไซส์ S แปดเก้าค่ะ
แปดเก้า S มี S M L ใช่ไหม
ใช่
อ่าเอาแม่อยู่ที่ครีมชีสผลไม้สดเนี่ยเอาไหม
ลูกค้าคุกคอนเฟกห้าสิบเอ็ดทานเลยไหมคะทานเลยนะ
อ่าโมจิครีมชีสอะ อะไรนะ เดี๋ยวนะแม่ไม่
โอ้สูงยังเลย
ไม่ชัดเลยเดี๋ยวแม่โทรใหม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อันนั้นคืออันนั้นคือแปดเก้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ครีมชีสอะไร
อ่าสั่งได้เลยครับ
ครับ เอ้ย